สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
เรามาเที่ยวที่ Dream World กันนะครับ
แล้วตอนนี้สมาชิกของเรามีใครบ้าง คนแรก
ตอนนี้มี อ่ะ อ่ะ
วอเตอร์
อ่ะมาเตอร์มาเตอร์ครับมาเตอร์
แพน
เออ ตอนแรกนึกว่าจะมาตัวก่อนด้วย
สบาย ไม่แล้วก็เดี๋ยวจะมีมาอีกสองคนนะคะ เยอะมากสมาชิกของเราวันนี้ โอ้สนุกแน่นอน เดี๋ยวรอดู
ดูก็รู้ว่าเป็นคนมีเพื่อนเยอะ
เอ๊ะถึงแล้ว ดีใจไหม
ดีใจมาก
อันนี้ก็คือ
อืม
บัตรของเรา ซื้อมาในราคา
สามเก้าเก้าเท่านั้นเพียงใช้สามฝา
<laughs> คุ้มไหมคะ
คุ้มอยู่อ่ะเมื่อวานเสียไปแบบสี่สิบห้าบาท
โอเค นี่คือโฉมหน้าของคนมาช้า นัดสิบโมง มากี่โมง
ว่าสั้น
ไปปลุกยักษ์สิไปปลุกยักษ์ดิ
อะไรนะ
ไปปลุกยักษ์ปีนไปปลุกยักษ์ เฮ้ยระวังมันตื่นนะมันตื่นได้จริงอะ
ไม่ตื่น
<laughs> มันตื่นได้จริงๆ
ไม่ได้
<laughs>
เพื่อนขึ้นไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวพวกเธอ พวกเธอจะไปไหนอะ จริงเหรอเล่นจริงเหรอ เฮ้ย เฮ้ยต้นมึงจะเล่นเหรอ
A few moments later.
จบว่าผีสิง
เหนื่อย
ความรู้สึก มือเปียกอะมือ รู้สึกไงบ้าง อย่าให้กูพูด เอารู้สึกไง ชิวๆวะ คนนี้ กรี๊ดสุดเสียง ปากยังแดงอยู่เลยอะกรี๊ดสุด นี้เมื่อกี้นะคะ เราเพิ่งไปเล่นไวกิ้งกันมานะคะ เออเป็นไง
ไม่ไหวครั้งเดียวก็เกินพอ
อ่ะไวกิ้งเป็นไงคะ
สุดยอด
ขาสั่นเลยอะ แพนไวกิ้งเป็นไง
แพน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 
แพนไวกิ้งเป็นไง
สนุกมากครับ
ข้าวกลางวันของพวกเรา ไข่ไข่ เอฟ ซี
น่าเกลียดมากเลยอ่ะ เฮ้ยแต่มันโดนไม่เป็นไร
เอาวะ จีบกันเหรอ
ติดกลาง
หลักฐาน นี่คือหลักฐาน
สวัสดีครับ
สนุก สนุกมาก
ไม่เห็นเปียกเลย
เป็นไง Super Splash เปียกค่ะ เปียกค่ะ สนุกมาก ตอนนี้เราอยู่บนบ้านหิมะแล้ว ไม่มีใครเล่นด้วยเล่นสองคน หนาวไหม หนาวอะ หนาวมาก เออ ตอนนี้เรา
ร็อกเหรอวีร็อก
<laughs> เราก็ใกล้จะกลับแล้วใช่ไหม
แต่เราจะไปเล่นส่งท้าย
เฮ้ยห้องน้ำซีทรูห้องน้ำซีทรู
เฮ้ยเรามาถ่ายตอนแค่นั้น
ถ่ายตอนเดียวเขินสงสารเขาอะ
แต่มันคนลงอยู่ไม่เป็นไร
สงสารเขาที่ คนคนที่เขาอยู่ข้างในอะเออ อันนี้เรากำลังจะไปไหนคะ
เรากำลังจะไปเล่น ฐานสุดท้ายก็คือแบ็คโฮฐานสุดท้ายเรียกว่าอะไรวะ
ฐานสุดท้าย เออ ไม่รู้อะ
เออเอาใหม่ไหม
เออเดี๋ยวดูกันว่าเราจะได้เล่นไหมเพราะว่าถ้าคนเยอะเราก็อาจจะไม่ได้เล่น
ได้
ถ้าถ้าคนน้อยเราก็คงได้เล่น เพราะว่าใกล้เวลาที่
จะต้องกลับบ้านแล้ว
เออรถฟักทองจะมาแล้วนะคะ อ่ะ มาลุ้นกัน อันไหน เป็นไง Black Hole
สนุกที่สุด เออใช่แบ็คโฮ
แต่มันตื่นเต้น
หมายถึงว่าอัน Sky Coaster อ่ะคือเขาไม่ได้ลืมตาเลยสักเดียวไว้แต่อันนี้ก็คือแบบมันเห็นว่ามันมืดไงก็คือลืมตาเยอะ
เออ เออ มันมืด ใช่ มันมืดมากสนุก
เออก็คือลืมตายังเห็นว่ามันมืดไง
เหนื่อยอ่ะ ไม่มีเสียงแล้ว เดี๋ยวจะถามเพื่อนๆว่า เพื่อนๆชอบอันไหนมากที่สุด อ่ะ วันนี้ชอบเล่นอันไหนมากที่สุด อันไหนถูกใจ
ชอบ Black Hole มากที่สุด
Black Hole มากที่สุดใช่ไหมเธอนั่งข้างฉันเมื่อกี้ สัมผัสได้ว่าแบบกรี๊ดกรี๊ดกันเลยอ่ะ อ่ะ ไอ้ไม้ชอบอันไหนมากที่สุด
Sky Coaster ค่ะ
Sky Coaster อันนี้เราไม่ได้เล่นนะคะ skill เราไม่ถึง สมัยชอบไหนมากที่สุด
ก็ต้องเป็น Black Hole อยู่แล้ว
Black Hole อ่ะแพนชอบไหนมากที่สุด
ไวกิ้งครับ
ไวกิ้ง
เฮ้ยเขาชอบไวกิ้งที่สุดแล้ว
อ่ะ นนท์ชอบอะไร
สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือไม่ใช่เครื่องเล่นใดๆทั้งนั้นนะครับ แต่เป็นช่วงเวลาดีๆที่อยู่กับเพื่อนมากกว่านะครับผม
อันนี้อันนี้คือตัดออก เราเล่นอ่ะชอบอะไรมากที่สุด
อะไร
เอาเครื่องเล่นน่ะ
เครื่องเล่นเหรอ เครื่องเล่น เอาจริงๆก็น่าจะชอบแบ็คโฮนั่นแหละ
Black Hole โอเค ต้น ชอบอะไรมากที่สุด ไม่ชอบเลย มึงไม่ชอบเลยเหรอ
ชอบดีไหม
ชอบกูไหม
ไม่ชอบเหมือนกัน เกลียดอันเนี้ยไม่ใช่ไม่ชอบ เกลียดเกลียดกูเลย
เรากลับทางนั้นเนาะ ส่วนเรา เราชอบอะไรมากที่สุดวะ คือฉันชอบบ้านหิมะ เพราะว่าฉันชอบ
ชอบเพราะว่าไปกับแพน
เพราะว่ากับแพรจับเปิดแฟนกันดูออก
สีม่วงและสีฟ้า
จะกลับแล้ว
เจ้าแพงก็ไม่ได้
ไม่เอากลับเลยอ่ะ อยากเล่นต่อเนาะ
ใช่ใช่
วันนี้เล่นได้ไปแค่กูเล่นได้แค่
นิดนึง
ห้าหกอย่างเองมั้ง
จริงจริงจริง
เจ้ามาก
มากเลยเนาะ
มากมาก
ไม่อยากขอจะลำบากใจฉันจะเอาอันนี้สู่สาธารณะหรือเปล่าแน่นอนขำๆกับเราสองคนขำๆเหรอน้องขำๆน้องขำๆโอ้ยเราจะกลับแล้ว กลับจริงๆ เอ๊ะแล้วเราถ่ายรูปก่อนนี่ไงเธออย่างนี้
แยกย้ายแยกย้ายบ๊ายบายหนุ่มลาดกระบัง อ่ะไม่ใช่ อ่ะบ๊ายบาย อ่ะไปกับเขาเลยใช่ไหม <laughs> พากลับไปด้วยเลยนะบ๊ายบายบ๊ายบายนอนบ๊ายบายต้น